ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูส่วนผสมของยำถั่วพูกุ้งกะทิสดของเรานะคะ ก็จะมีนี่นะคะ ถั่วพูนะคะ ป้าเก็บมาจากสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ กุ้งสดนะคะ แกะเปลือกผ่าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีไข่ต้มนะคะ หมูสับ ถั่วลิสงคั่วนะคะ หอมเจียว กระเทียมเจียว พริกแห้งคั่วหรือว่าทอดก็ได้นะคะ น้ำปลา น้ำพริกเผานะคะ น้ำมะนาวหรือว่ามะนาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือว่าใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ หัวกะทิสดนะคะ หรือว่าใครใช้หัวกะทิจากกล่องก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำการยำกันนะคะ นี่นะคะ ป้าเพรชชี่ก็ จะใส่นี่นะคะ น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ป้าใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าของป้าค่อนข้างจะเยอะนะคะ แล้วก็น้ำตาลปิ๊บป้าจะใส่นิดเดียวนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายก็ได้เพราะว่าน้ำพริกเผาเขาหวานอยู่แล้วนะคะแล้วทีนี้ก็ตามด้วยมะนาวนะคะ บีบลงไปเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ น้ำปลานิดๆนะคะอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะ เราชิมรสก่อนนะคะ แล้วก็จะตามด้วยนี่นะคะ หัวกะทินะคะ ใครอยากให้มันๆมากๆก็ จัดไปเลยนะคะ แต่ก็ต้องดูปริมาณของของเราด้วยนะคะ นี่ก็ทำให้น้ำพริกเผาของเราละลายก่อนนะคะ ค่ะพอละลายแล้วนะคะ เราก็ชิมรสนะคะเอาช้อนใหม่ดีกว่า ก็ชิมรสดูว่าได้รสชาติไหมขาดเหลืออะไรนะคะ น้ำปลาอีกสักนิดดีกว่าของป้านะคะนิดเดียว เปรี้ยวอีกสักหน่อยเนี่ย อีกสักหน่อยพอละ ส่วนจะใส่หัวกะทิเพิ่มนี่ใส่ไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบมันๆนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราปรุงรสได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าก็จะ นี่ค่ะ เอาหมูสับของป้าที่รวนไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ลงไปเลย ร้อนๆเลยนะคะ รวนใหม่ๆเลย แล้วก็นะคะตามด้วยนี่นะคะถั่วพูลวกของเรานะคะ ตามด้วย กุ้งลวกของเรานะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ นะคะสีสันน่ากินเนาะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันสักพักแล้วนะคะ ก็ตามด้วยถั่วลิสงของเรานะคะ มากน้อยนี่จัดไปเลยนะคะลุงคริสชอบมากก็เลยจัดหนักนิดนึง <laughs> เอาตามที่คนกินเลยนะคะ ชอบรสชาติไหน จัดไปเลย ทีนี้ก็ เห็นไหมคะ เริ่มน่ากินแล้วว่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยนี่นะคะ หอมเจียวมากน้อยจัดไปเลย นี่ค่ะกระเทียมเจียวจัดไปเลย พริกแห้งทอดนะคะ นี่เอาที่เรากินจัดไปเลย นี่คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยเห็นไหมคะไม่ยากเลยค่ะ ป้าทำนี่ไม่ยากเลยนะคะ <laughs> จัดง่ายๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ชิมรสชาตินะคะ ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่มเลย อยากชอบแบบไหนรสชาติไหนจัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะชิมรสเลย ขาดเหลืออะไรปรุงเพิ่ม โอเคแล้วอะ ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ ขออีกนิดแล้วกัน น้ำปลาอีกสักหน่อย โอเค perfect ละ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ก็ ตักใส่จานแล้วก็เอาไข่ต้มวางข้างๆนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
จริง
จริงๆ ไม่เผ็ด
ๆ We'll see.
ลุงคิดกลัวเผ็ดค่ะ ค่ะ ก็นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยำถั่วพูกุ้งกะทิสดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้เราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมด้วยกันนะคะ ก็จากสวนลุงคิดเลยค่ะ ผมอยู่
Where the tofu?
ไม่ใช่โทฟูก็บิน ลุงคิดเขาไม่รู้จักอ่ะเขาคิดว่าโทฟู
Ah,
คือ
ah, these are the tofu.
ใช่
Ah,
ถั่วพูไม่ใช่โท ฟู
I look for the long tofu.
อือฮึลุงคิดว่ามันจะเป็นยาวเหมือนที่แกเก็บมาไงก็ที่
<laughs> Ah,
you take in the morning อ่ะ
have peanut ด้วย
ใช่ มีถั่วด้วย
Yeah.
วิธีทำก็ทำไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะชิมกันละ มาเด้อจ้า If you want จี๊ดจ๊าดก็เนี่ย ชิลี
Mm.
โรยกะทิหน่อยนะคะ ก่อนเสิร์ฟจะมันเพิ่มความมัน
Mm.
นิดหนึ่ง
Wow.
ไข่ต้มด้วย
Mm, that's a good idea.
อร่อยไหม
อร่อยอืมอร่อย Good.
คิดชอบค่ะ You remember when you eat fresh not cook, you tell me you not like
Sure.
สดสดลุงจะไม่ชอบ but this
Mm. Good. Yeah.
yeah I เอาไป cook in the hot water first เอาไปลวกก่อน
Like this. Mm-hmm.
อืม เป็นไง
For me, pat pak have to be cooked.
อืม ลุง คิด
I don't like deep, not cooked.
Yeah, but when you eat หมูกระทะ with your mommy, you eat dip too. เอามา same make same
Yeah, for make the sandwich.
อ๋อ เป็นแซนด์วิชน่ะ
Mm-hmm.
มา ค่ะ
Mm, it's good.
ลองกิน with
Mm.
ไม่เอาข้าวค่ะ
ไข่เป็ด
เพราะมีไข่แล้ว
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม โปรตีนล้วนๆเลย
Mm, that's good.
อืม โซดาเห่า อยู่ข้างนอกจะเป็นแบบนี้ค่ะโซดา ไปเอาเข้าบ้านปะ Take her inside ไม่งั้นก็จะเห่าแบบนี้ค่ะโซดา เห็นไหมคะ เหมือนลูกคอดีมาก จะเอาไปเป็นหมอลำอยู่เนี่ย
Quiet.
<laughs> Call her come in เลย เอามาข้างใน พอเข้า บ้านถึงจะเงียบค่ะ
Inside quiet.
คือเราเลี้ยงเขาในบ้านเกินเนี่ยนิสัยเสีย นั่ง เห็นหน้าไหมคะ นั่ง เอาพริกทอดไหมโซดา ลูกคอดีเหลือเกิน
Toffee with the peanut. So good.
พี่จะชอบเมนูที่ใส่พวกถั่วทอด พวกส้มตำไทยอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบ
Mm. Mm-hmm.
อร่อย เยอะมากเลย
Can you do the rice or something more?
กินกับข้าวสวยก็ได้ กินกับเส้นหมี่ก็ได้นะคะ
Mm.
เส้นหมี่ลวกอ่ะ
Mm. Send me sure.
จะอร่อย แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะกินกับข้าวสวยกันเนาะ แต่ป้าจะชอบยำ อันนี้คือยำแบบว่าตามร้านอาหารที่เขายำกันนะคะ แต่ถ้าป้าชอบยำจริงๆป้าจะชอบยำแบบ เหมือนเรายำไม่ต้องใส่พวก ถั่วอะไรเงี้ย ยำแบบเหมือนยำ เผ็ดๆเปรี้ยวๆอะไรอย่างนั้นน่ะ มีถั่วพูแล้วก็มีกุ้งอย่างนั้นนะป้าจะเป็นแนวลูกทุ่งลูกทุ่งอย่างนั้นนะคะป้าจะชอบแบบนั้นมากกว่า แต่ถ้ายำให้ลุงคิดกินต้องยำแบบนี้
Mm. It is good.
ใช่ไหม
Mm.
ถั่วพูแบบเยอะมาก อร่อยเลย
I see again, they come back. <laughs> In the morning we cut and
Evening ครับ
evening have more. <laughs> Yes.
ตัดตอนเช้าตอนเย็น เริ่มออกอีกแล้วไอ้ที่เป็นดอกๆเล็กๆ เอารอดเลยเนาะ
Yeah. About, I'm not joking, about 25 more.
เบอร์ เอาพริกไหม
I have
How many down เนี่ย from your farm
this one.
Talk from you really ไม่ต้องมา talk เอาใจ don't bullshit อ่ะ
Mm. <laughs>
ไม่ชอบ
Really?
ชอบคนตรงๆอ่ะป้า
9.895.
9 9.8 985ใบ หวยป่ะ
No, no, no. 9.895.
98595 หกตัว six six เลยเหรอ 9.895 อ่ะ
Yeah.
เออ ก็9895
I just don't want to make it too simple.
ยังกับใบหวย
Mm.
ดันออกจริงๆ If lottery open นะ you เป็น teacher เลยนะ teacher for the lottery
Die. Die.
you ต้องชาญ เพราะก็จะถามว่าอาจารย์ teacher งวดหน้าอะไร you ก็อย่างเงี้ย you ก็บอกเอามาก่อน give me first
And then?
เดี๋ยวอาจจะ tell you ไง
And then what I say?
ก็ you ก็ tell them number ไง maybe you ก็ take candle
Why I give them the number if I want the number keep for myself?
ไม่ใช่ if you say some number แล้ว people โอเอาไป buy แล้ว them win them ก็จะ call you อู้ teacher อู้ him good predict
Hmm.
You ก็จะบูม
Aha.
เออก็จะมีชื่อ แต่พอเขาบอกหลายๆงวดพอเขาไม่ถูกหน่อยเขาก็จะเอาขี้หมามาขว้างใส่ <laughs> If money time you tell them และ them buy และ them ไม่ win them ก็จะ take shit dog อะ <laughs> on the you bungalow <laughs>
So better keep quiet.
ดีที่สุด ไม่ก็ you say 9895 แล้ว this number like to open many time
Which one?
อือฮึ
9-5.
9895
Ah. Why you know that?
อืมก็ I buy lottery all the time ก็เราเป็นคนซื้อหวยเนาะเราจะไม่รู้ได้ยังไง
<laughs> 9.895.
ลุงคริสก็จะไม่ค่อยเข้าใจมุกป้านะคะ เวลาแกไม่เข้าใจอะที่หลังแกก็ถึงจะขำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าสื่อสารกันไม่ค่อยจะนั่นเพราะแกก็พูดภาษาเยอรมันด้วยเนาะแต่เรามาสื่อสารกันภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็จะเข้าใจกันยากหน่อย แกก็ไม่ใช่ว่าจะคล่องอังกฤษอย่างเงี้ย ป้าก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งอังกฤษนะคะ
We have lottery too
หืม
in Europe. But you can buy one like a paper and you can choose for yourself.
อือ ฮึ
The numbers you can choose for yourself.
อืม ก็ same same in Thai you can buy what number you want.
Yeah, but you have to buy a number and then you cannot choose for yourself.
อืม ที่บอกว่าที่ยุโรปเนี่ย คุณจะเขียนเลขอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะซื้อนะคะ แต่บ้านเราเราก็ต้องไปดูนะว่าที่แผงเขามีเลขอะไรอย่างเงี้ย Really? You can write number what you want.
Yes. What's that?
กุ้ง
Mm.
Did it better not cook ใช่ไหม
Mm-hmm.
ถั่วพู
Mm. Much better.
9.85 นะคะ โซดานอนอยู่ตรงนี้นะคะ จะดูไหม นี่นะคะโซดาก็จะนอนใกล้ๆลุงแบบนี้นะคะ ที่เมื่อกี้เห่านะคะ พอเข้าบ้านปุ๊บก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ใกล้ๆลุงแบบนี้ ตลอดเลย ถ้าเขาสบายดีนะคะ ถ้าเขาไม่ป่วยนะคะ ถ้าเขารู้สึกไม่สบายเขาก็จะไปที่อื่นไปอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่กินข้าวนะคะ ไม่เอาแค่นี้ก็เต็มจานแล้วค่ะ ก็เลยไม่เอาข้าวกัน
Mm-hmm. Okay. Thank you. Take more sauce.
เอาเลย เอาที่ชอบเลย
Mm-hmm.
ทำแบบนี้กินได้ทั้งบ้านเลยนะคะ อร่อยด้วย ทำเองเราได้รสชาติที่เราต้องการนะคะ ถ้าเราทำเอง ปรุงรสตามชอบเลย เนี่ยกุ้งเหลืออีกตั้งหลายตัว เอาไปเลย ลุงคริสชอบนะคะเนี่ย กินตั้งเยอะเลยอ่ะ กินแบบไม่หยุดเลยอะค่ะ ก็นะคะป้าเพรชชี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะยำถั่วพูกุ้งกะทิสดนะคะ ก็ทำให้ดูแล้วส่วนกะทินะคะ ป้าแนะนำให้ใช้เป็นหัวกะทินะคะ จะอร่อยมากเลยใครจะไปอุ่นก่อนก็ได้นะคะ บางคนก็จะไปผสมกับ แป้งนะคะ เพื่อให้มันข้าวเหนียวๆนะ ป้าไม่เอาค่ะเอากะทิล้วนๆเลยนะคะ ส่วนเราจะไปอุ่นให้เขาร้อนๆอะไรก็ตามใจแฟนทางบ้านเลยนะคะ ก็นะคะมาทำให้ดูแล้วมาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
ทำดูนะคะอร่อยมากๆเลยถั่วพูมีเยอะเลย
Thank you for watching.